ทำยังไงให้ดูเด็กนานและไม่แก่เร็วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแลนติสนะคะ วันนี้ติสก็จะมาแชร์เคล็ดลับในการชะลอการเกิดริ้วรอยของตัวเองนะคะ ที่ใช้กับตัวเองมาสักพักเรารู้สึกว่าเห็นผลดีมากเลยนะคะ แล้วก็จะมารีวิวสกินแคร์ชะลอการเกิดริ้วรอยที่ทดลองใช้มาสักพักแล้วก็เก็บผล before after มาฝากทุกคนด้วยค่ะ คือช่วงปีเนี่ยติสมีโอกาสได้ออกงาน พบปะผู้คนได้มีโอกาสไปเจอเพื่อนสมัยเรียนกับรุ่นน้องสมัยเรียนด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะถูกทักอยู่ตลอดว่าแบบหน้าเด็กมากเลยไม่เหมือนอายุ ยี่สิบแปด เลยนะคะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า มาติสก็ให้ความสำคัญกับการชะลอการเกิดริ้วรอยของตัวเองมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราก็กลัวหน้าแก่ก่อนวัย พอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นนะคะทุกคนร่างกายของเราก็จะผลิตคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในผิวน้อยลง ซึ่งพอคอลลาเจนกับอิลาสตินในผิวมันน้อยลงอ่ะ มันก็จะทำให้หน้าเราเริ่มแบบเกิดริ้วรอยขึ้น คือจริงๆอ่ะไม่ต้องรอให้อายุถึง ยี่สิบห้า ก็ได้นะทุกคน เราสามารถชะลอการเกิดริ้วรอยของเราได้เลยนะคะ คือตีรู้สึกว่าถ้ามันเกิดเป็นริ้วรอยมาแล้วอะทุกคนมันแก้ยากมากๆ พวกสกินแคร์หรือการปรับพฤติกรรมใดๆอะอาจจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นป้องกันให้ริ้วรอยเกิดช้าที่สุดนะคะ ก็คิดว่าดีกว่าไปแก้ไขทีหลังค่ะ คือติสไม่เคยทำหัตถการในคลินิกเลยทุกคน เพราะว่าอะไร กลัวติดค่ะ วงการเนี้ยมันแบบเข้าแล้วออกยากอะทุกคน แล้วมันเป็นวงการที่ใช้เงินเยอะมาก คือเหมือนสมมติว่าเราไปฉีดโบท็อกไปฉีดอะไรเงี้ย พอมันถึงเวลาประมาณนึงของเขาอะก็ต้องไปเติมเพิ่ม แล้วมันก็จะเป็นวนลูปอย่างเงี้ยทุกคน คือเราก็ต้องไปเติมตลอดตลอดตลอด ซึ่งติรู้สึกว่ามันใช้เงินเยอะเหมือนกันใช่ไหม แล้วแบบเวลาเข้าคลินิกอะเราก็ไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวถูกปะ มันก็จะมีแบบเติมอันนู้นนิดอันนี้หน่อยอะไรเงี้ย ติสก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมละกันที่จะมุ่งไปทางคลินิก ติสก็เลยพยายามหาวิธีอื่นในแง่ของการปรับพฤติกรรมของตัวเองนะคะ ซึ่งก็ถือว่าได้ผลดีเหมือนกัน วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการทากันแดดทุกเช้า แล้วก็ทาวิตามิน เอ ทุกเย็นค่ะ กันแดดอะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันช่วยปกป้องรังสี ยู วี เอ ยู วี บี รังสี ยู วี ไม่ได้ทำให้ผิวเราหมองคล้ำอย่างเดียว แต่ว่ามันทำให้ผิวเราอะเกิดริ้วรอยได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ คือต้องบอกว่าที่ทากันแดดอะแม้แต่อยู่บ้านติสก็ทานะทุกคน คือทุกวันเนี่ยติสทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่บ้าน ถึงเราจะทำงานหรือใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตลอดทั้งวันนะคะ ไม่ได้ออกไปโดนแสงแดดโดยตรง แต่บางทีอะพวกแสงที่มันเข้ามาทางประตูหน้าต่างแล้วมันสะท้อนกับสิ่งของในห้องเราอะมันก็สามารถสะท้อนเข้ามาที่ผิวเราหน้าเราทำให้เกิดริ้วรอยบนหน้าหรือตามตัวเราได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นติสก็จะอยู่บ้านก็จะยังทากันแดดทุกวันเลยค่ะ ส่วนวิตามิน เอ ก็คือขาดไม่ได้เลยทุกคน คือต้องทานะคะ ทาเฉพาะกลางคืน เพราะว่าวิตามิน เอ เขาไม่ถูกกับแสงค่ะ วิตามิน เอ เขาก็จะไปช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยในผิวเรานะคะ นอกจากนั้นเขาก็ยังช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวช่วยเรื่องสิวอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ คือสองอย่างนี้เป็น base พื้นฐานหลักนะคะ แต่ว่านอกจากนั้นแล้วสกินแคร์สำหรับช่วยลดเลือนริ้วรอยเองก็ต้องมี นะคะ อย่าง เค เอ Aging Pro คู่นี้นะคะ ก็เป็นคู่ที่ติดทดลองใช้ในช่วงนี้ค่ะ เขามีเป็นทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Treatment เลยนะคะทุกคน ตัวนี้เขาใช้สารสกัดที่ได้รางวัลนวัตกรรมระดับโลกด้วยนะคะทุกคน สารสกัดหลักๆของเขาจะมีมอส ดอกโครคัส สาหร่ายทะเลและใบบัวบกค่ะ เขาจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิว ช่วยให้ผิวเรียบเนียน นอกจากนี้ยังมีสารสกัดที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว ช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำด้วยค่ะ ตัว Day Cream ของเขานะคะทุกคนใส่กันแดด เอส พี เอฟ สามสิบแปด พี เอ สี่ บวกมาด้วยนะคะ ตัวนี้นอกจากช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ เนื้อครีมคือเบามากทุกคนทาแล้วซึมไวไม่เหนอะหนะแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวันด้วยค่ะ อันนี้ติรู้สึกว่าใช้คู่กับกันแดดแล้วก็โอเคเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้หน้ามันกว่าเดิมเนาะ คือเอาจริงๆอะถ้าใครขี้เกียจทากันแดดอะตัวนี้ตัวเดียวก็อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าติจะเป็นคนแบบติดกันแดดไปแล้วไงทุกคนก็เลยเหมือนต้องทากันแดดทับอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความสบายใจ ส่วนตัว Night Treatment ของเขานะคะ เขาจะใส่สารสกัดที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยเพิ่มเข้ามาอีกค่ะทุกคน เป็นตัวไอซ์ไวน์ที่คั้นจากองุ่นแช่แข็งตามธรรมชาติ และยางไม้ของเมล็ดต้นทาราค่ะ และมีเอโปรเปปไทด์ที่ช่วยลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยด้วยค่ะ เขามีไฮยาลูรอนิกโมเลกุลเล็กช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยนะคะ ตัว Night Treatment เนื้อครีมจะมีความเข้มข้นกว่า Day Cream นิดนึง ช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ให้ผิวได้ตลอดทั้งคืนด้วยค่ะ การเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ก็จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ด้วยค่ะ ทั้งสองตัวนี้เขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มี mineral oil ที่อุดตันนะคะ เขาเน้นใช้สารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะ ติสที่ผิวแพ้ง่ายมากๆก็ใช้ตัวนี้ได้สบายๆเลยค่ะ เทคนิคการชะลอริ้วรอยอีกอย่างหนึ่งที่ติสทดลองทำกับตัวเองแล้วรู้สึกว่าเห็นผลดีมากๆเลยนะคะ ก็คือการนวดหน้าค่ะทุกคน ติสไปเจอช่องสอนนวดหน้าชะลอริ้วรอยใน TikTok นะคะ ก็เลยรู้สึกสนใจขึ้นมา แล้วก็เลยลองทำตามนะคะ รู้สึกว่าได้ผลดีมากเลยค่ะทุกคน เขาจะแนะนำให้นวดหลังทาสกินแคร์ทุกครั้งนะคะ การนวดหน้าเนี่ยนอกจากจะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยบนใบหน้าแล้วก็จะช่วยให้สกินแคร์ซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวติดแปะช่องที่ติดดูไว้ให้ในใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อใครอยากลองเอาไปทำตามดูค่ะ หลังจากทดลองใช้ เค เอ Aging Pro มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ คือรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ผิวดูกระชับ ริ้วรอยที่เป็นริ้วเล็กๆก็ค่อยๆดูจางลงค่ะ คือมันอาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ สำคัญคือความชุ่มชื้น ผิวชุ่มชื้นดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวดูฟู ดูอิ่มน้ำ ดูเปล่งปลั่งขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ภาพ after ที่เทียบให้ดูอาจจะมีรอยสิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกำลังจะเป็นประจำเดือนพอดี ให้ทุกคนโฟกัสที่ริ้วรอยบนหน้าละกันเนาะ อีกอย่างที่ติชอบในของคู่นี้นะคะ ก็คือเขาใช้สารสกัดที่ไม่ระคายเคืองผิวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าวิตามิน A อ่ะ คนที่เคยใช้จะรู้ว่าเขาค่อนข้างแรง แล้วก็ต้องเลือกสกินแคร์ที่ใช้คู่กับเขานิดนึง เพราะว่าถ้าเลือกตัวแรงๆมาชนกันเนี่ย ก็อาจจะทำให้หน้าแหกได้นะคะ ที่ใช้ตัว Night Treatment คู่กับวิตามิน A ที่ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าใช้ได้สบายๆ ไม่ได้ทำให้ผิวระคายเคืองเลยค่ะ มัน add มาใน routine เดิมของเราได้โดยที่ไม่ตีกับสกินแคร์ตัวเดิมที่เราใช้อยู่นะคะ อันนี้คือใช้เราชอบมากเลย ส่วนราคานะคะ ทั้ง Day Cream แล้วก็ Night Treatment เนี่ยราคาเท่ากันเลยคือ
กระปุกละ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ
อันนี้คือเป็นไซส์เดียวกับที่ติใช้ในคลิปนี้เนาะ เขาจะมีเป็นกระปุกใหญ่ด้วยนะคะ สี่ร้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เขามีไซส์เล็กด้วยนะคะ เป็นแบบซอง ยี่สิบเก้า บาท แต่ว่าติสไม่แน่ใจว่าเขามีขายในเซเว่นหรือเปล่านะทุกคน ถ้าใครสนใจอยากทดลองนะคะ เดี๋ยวติสจะแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะ นอกจากสกินแคร์แล้วนะคะ เคล็ดลับการดูแลผิวของติสก็คือพยายามดื่มน้ำให้ได้วันละสองลิตรค่ะทุกคน คือติสจะมีเป็นกระบอกลิตรแบบนี้นะคะ คืออันนี้เป็นกระบอกขนาดสองลิตรเลย แล้วมันก็จะมีเหมือนกี่โมงเราควรจะกินน้ำถึงเส้นประมาณไหนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เริ่มกินไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปจบก็ต้องไปกินต่อ คือการดื่มน้ำมันจะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นทุกคน แล้วมันไม่ได้ช่วยแค่ผิวหน้านะ แต่มันช่วยทั้งตัวเลยค่ะ อีกอย่างที่ติรู้สึกว่าพยายามจะทำในปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ยากมากๆสำหรับเราคือการลดการกินน้ำตาลแล้วก็ของหวานค่ะทุกคน คือน้ำตาลอาจจะเข้าไปทำลายคอลลาเจนในผิวของเราค่ะทุกคน แล้วก็จะทำให้ผิวเราดูแก่เร็วขึ้น ง่ายๆเลย คือถ้าเราไม่กินน้ำตาลหรือกินน้อยที่สุดอะคอลลาเจนเราก็จะถูกทำลายน้อยนั่นเองนะคะ คือติสเป็นคนติดของหวานมากทุกคน แล้วอย่างที่ทุกคนรู้ที่บ้านติสทำเบเกอรี่ คุณพ่อก็แบบทำอาหารอะไรเงี้ย คือเราอยู่รายล้อมด้วยของหวานแล้วก็ขนมอยู่ตลอดเวลา ติสก็ใช้วิธีการใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ พยายามแบบใส่ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ส่วนน้ำผึ้งจริงๆก็เป็นน้ำตาลเหมือนกัน แต่ว่าน้ำตาลในน้ำผึ้งมันเป็นน้ำตาลชนิดที่ดี ติสก็พยายามใส่ไม่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่มีผลต่อการชะลอการเกิดริ้วรอยมากที่เรารู้ว่ามันดีแต่ยังทำไม่ได้นะคะ ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คือติสจะไปฟังพอดแคสต์ของคุณหมอชะลอวัยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า growth hormone อ่ะมันเป็นฮอร์โมนที่เหมือนซ่อมแซมผิวเรา แล้วก็ช่วยให้เราดูเด็กอ่ะ มันจะหลั่งออกมาตอนช่วงประมาณแบบ สี่ห้า ทุ่ม ถ้าเราสามารถนอนสามทุ่มได้อ่ะก็จะทำให้เราดูเด็กลง แล้วก็ทำให้เราดูแก่ช้าลงค่ะ คือมันเป็นสิ่งที่ติสพยายามจะปรับเวลานอนตัวเองอยู่ทุกคน จากตีสองตีสามก็เริ่มปรับมาเหลือตีหนึ่งได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยๆขยับชั่วโมงมาเรื่อยๆเนาะ มันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง และนี่ก็เป็นเคล็ดลับในการชะลอการเกิดริ้วรอยของติสเองนะคะทุกคน รวมถึงรีวิวเก็บผล เค เอ Aging Pro ที่เอามาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ อยากย้ำทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่าเราควรจะเริ่มชะลอการเกิดริ้วรอยตั้งแต่แบบอายุช่วง ยี่สิบ เนี่ยเริ่มได้เลยนะคะ ชะลอให้มันเกิดกับเราช้าที่สุดดีกว่าไปแก้ทีหลังนะคะทุกคน เพราะว่าการไปแก้ทีหลังอ่ะมันจะเสียเงินเยอะมากๆ แล้วก็แก้ยากมากๆเลยค่ะ ติสก็หวังว่าเทคนิคที่เอามาแชร์ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะ แล้วก็อย่าลืมไปหา เค เอ Aging Pro คู่นี้มาลองใช้ดูนะคะทุกคน อันนี้คือช่วยชะลอริ้วรอยได้ดีเลยนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ติสทำคลิปอะไรนะคะ อยากให้แต่งหน้า อยากให้รีวิวอะไร หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามที่ ไอ จี ด้วยนะคะ ช่วงนี้ติสก็ลงพวกรีวิวเครื่องสำอาง สกินแคร์ หนังสือที่อ่าน แล้วก็มีโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆที่ทำด้วยนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปหรือว่าส่ง ดี เอ็ม ไปที่ ไอ จี ได้ค่ะ ติสก็ตอบ ดี เอ็ม ตลอดเลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ติสก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ทำยังไงให้ผิวแก่ ไม่ใช่ทำยังไงให้ผิวแก่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ติสก็เดี๋ยวลิ้นพันกัน ขอขายเสื้อหน่อยได้ไหมทุกคน อันนี้คือแบบคอลเลกชันใหม่นะคะ ที่เพิ่งทำอะไรค่ะ ขายของ ได้เหรอ?